คลิปวันนี้สำหรับคลิปวันนี้ก็จะเป็นการทานอาหารแล้วก็ทานขนมนะครับ พักผ่อนตามอัธยาศัยของน้องอนุบาล1ถึง3ในช่วงเวลาพักกลางวันนะครับ ไปชมกันเลยครับ เป็นการทานอาหารของน้องอนุบาล3นะครับ เป็นไงครับอร่อยไหมครับพี่แทน นัชชา อร่อยไหมคะ นี่นะครับ เป็นการทานอาหารกลางวันของน้องอนุบาล3นะครับ อิ่มแล้วเหรอครับ นี่เห็นไหมครับ ทานเสร็จแล้วก็จะไปเก็บนะครับ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะออมสินอร่อยไหมคะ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  อร่อยไหมครับพี่ได้ อร่อยเต็มที่ นี่นะครับ พี่โรม เกลี้ยงตับ อร่อยเด็ด ไม่เหลือเลย มีใครเติมไหมจ๊ะ มีไหมไม่มี อร่อยไหมครับนโม อร่อยสุดเติมไหมเติมไหม อีกรอบไหม บรรยากาศสดๆนะครับ การทานอาหารของน้องอนุบาล3นะครับ ครับ อันนี้เป็นน้องระดับอนุบาล2นะครับ ตอนนี้กำลังทานข้าวอยู่นะครับ มาดูกันครับ วันนี้เมนูข้าวอะไรครับลูก ข้าวไก่กระเทียมครับ อร่อยไหมครับ
เมเร็วๆข้าวเหลืออัน
ดากอนอร่อยเปล่า อร่อย อ้าวมีใครเบิ้ลไหมครับ มีใครเบิ้ลไหม บอกคุณครูได้นะ มีเบิ้ล นี่นะครับ นี่คือการทานอาหารพักกลางวันนะครับ สัมภาษณ์กันนะครับว่าอร่อยแค่ไหน อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อื้อหือหน้าตา อร่อยไหมจ๊ะไอโอน อร่อยไหมครับ พี่ปันอร่อยไหมครับน้ำพริกอร่อยไหมครับ นี่วชิรวิทย์เธอว่าไงอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยครับทานให้หมดนะครับ พี่ฟุกเป็นไงครับ อร่อยไหมครับ อร่อยครับ พี่เจ พี่เจอร่อยไหมครับ อร่อย น้องพิมพ์ทานอิ่มแล้วใช่ไหมครับ นี่มันนี่อร่อยไหมคะ ทานให้หมดนะคะ
เอาแค่หน้าไม่ต้องเอา
นี่นะครับคือบรรยากาศทานข้าวกลางวันนะครับ นะครับ คือพี่เปรมนะครับ เห็นไหมครับ อร่อยไหมครับพี่เปรม อร่อยครับ ทานให้หมดนะครับ นี่ทานเองนะครับ ไม่มีคุณครูป้อนนะครับ อ้าวอร่อยมากเลย เห็นไหมครับ ทุกคนบอกว่าอร่อยมากเลย ทานให้หมดนะครับ
อร่อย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 
โอ้ท่านั่งกินขนมนะครับ ตอนนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงพักกลางวันนะครับ เรามาดู จะมีนักเรียนบางคนนั่งกินขนมดื่มนมนะครับ ตามอัธยาศัยนะครับ พักช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูทุกคนนะครับ นี่ครับ มีหลากหลายอิริยาบถนะครับ อันนี้อร่อย รู้สึกว่าจะอร่อยมากเลยนะครับ เนี่ยเต็มปากเต็มคำ ไหนหมดหรือยังเอ่ย หมดหรือยังเอ่ย นี่นะครับเขาเรียกว่าเป็นการพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ พร้อมทานขนมนะครับ อันนี้ก็กำลังอร่อยอร่อยกับขนมตัวเองอยู่นะครับ หมดหรือยังคะ หมดหรือยัง อาชีพหมดหรือยัง หมดเรียบร้อยนะครับ ใครทานหมดแล้วก็จะไปทิ้งถังขยะทางด้านนู้นนะครับ เป็นไงครับ หมดแล้วครับ ดูปากนะครับ นี่คือการกินขนมแบบอร่อยที่สุดในโลกนะครับ เต็มปากเต็มคำโอ้โห ดูนะครับ นี่เต็มปากเต็มคำทุกคนเลยครับ วันนี้ทานอะไรครับ เดลต้าทานอะไรครับ
กินขนม
กินขนม โอ้โห อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยแบ่งคุณครูบ้างไหมเนี่ย อร่อยเนี่ย โอ้โห นี่เขาเรียกว่าพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ
อะไรคะ
อร่อยละซีอร่อยละซี
ไปนั่งที่
นี่นะครับ
ไม่ได้นะ กัสจะไปดึงเก้าอี้คนนู้นคนนี้มานั่งไม่ได้นะลูก
อร่อยไหมครับ พี่อินทัศน์
นั่งนี่
อร่อย โอเคนะครับ นี่นะครับเขาเรียกว่าเป็นการพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ หลังจากทานข้าวเสร็จก็จะทานขนมกันแบบนี้นะครับ ฝากคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ หน่อยครับ อันนี้นะครับคือพี่ปัญจันนะครับ ตอนนี้กำลังตั้งหน้าตั้งตาทำงานอยู่นะครับ นี่นะครับนี่ดูผลงานครับ ชัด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  คุณครูบอกว่าทำงานเสร็จแล้วค่อยทานข้าวใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค very good ก็ขอฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์คลิปดีๆ แบบนี้นะครับ จะมีให้ชมเรื่อยๆนะครับ กิจกรรมของน้องอนุบาลนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามนะครับ ฝากกดคอมเมนต์อะไรมาก็ได้นะครับ กดหัวใจคอมเมนต์มานะครับ ขอบคุณครับ